สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มาชวนทำเมนูทานเล่นนะคะ กับเมนูกระท้อนหยี ก็เป็นเมนูกระท้อนแปรรูปค่ะ บ้านใครปลูกไว้เยอะๆก็อย่าปล่อยให้ร่วงทิ้งนะคะ ลองนำมาแปรรูปดูค่ะทำง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะแล้วก็มาเตรียมน้ำเกลือสำหรับแช่ตัวเนื้อกระท้อนกันก่อนค่ะ ก็ใช้เกลือป่นสัก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกับน้ำเปล่าประมาณ 2 ลิตรค่ะ คนให้ละลายจากนี้พักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเราก็มาเตรียมปอกเปลือกกระท้อนกันเลยค่ะ วันนี้ก็ใช้เป็นกระท้อนบ้านจำนวน 1 กิโลกรัมนะคะ ก็ปอกเปลือกออกให้หมดค่ะ หากตรงไหนมีช้ำมีเสียก็ตัดออกด้วยนะคะ เราจะเอาแต่เนื้อส่วนที่ดีค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อมาเราก็จะนำไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกันเลยนะคะ ก็ผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ ปนใบมีดให้รอบค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงออกจากกันได้เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะควักเอาเมล็ดออกค่ะ เอาส่วนนิ่มๆออกด้วยนะคะ เราจะใช้แต่เนื้อด้านนอกค่ะ ในส่วนของเมล็ดใครจะเก็บไว้ทานก็ได้นะคะ หวานดีค่ะ นี่นะคะได้แล้วค่ะ อีกชิ้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ ได้แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ขนาดก็ตามชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่กับน้ำเกลือที่เราเตรียมไว้ในขั้นตอนแรกค่ะ เขาก็จะช่วยลดความฝาดความเปรี้ยวลงได้นะคะ เราก็จะแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ 1 คืนหรืออย่างน้อย 6 ชั่วโมงค่ะ ค่ะ เราก็แช่ผ่านมา 1 คืนแล้วนะคะ ความเปรี้ยวความฝาดของกระท้อนก็จะลดลงค่ะ แถมในเนื้อตัวกระท้อนนะคะ เขาก็จะมีรสเค็มนิดๆค่ะ ก็แยกเอาแต่เนื้อกระท้อนออกนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเชื่อมกระท้อนกันต่อเลยค่ะ ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะจำนวน 300 กรัมค่ะ วันนี้เราจะไม่ใส่น้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเชื่อมไปสักพักน้ำกระท้อนเขาก็จะออกมาค่ะ ก็ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ เชื่อมไปเรื่อยๆนะคะ น้ำตาลเขาก็จะละลายหมด แล้วก็น้ำกระท้อนเขาก็จะซึมออกมาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเชื่อมต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำเชื่อมของเรางวดลงค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนี้ก็ปิดแก๊สแล้วก็นำไปกรองน้ำเชื่อมส่วนเกินออกได้เลยค่ะ เราก็จะปล่อยให้น้ำเชื่อมส่วนเกินไหลลงผ่านตะแกรงแบบนี้นะคะ ตัวกระท้อนของเราก็จะมีความแห้งขึ้นค่ะ ได้แล้วเราก็จะนำไปอบต่อค่ะ เพื่อให้เนื้อกระท้อนของเราแห้งดีนะคะ วันนี้ก็จะใช้ไฟที่ 100 องศาเซลเซียสบนล่างเปิดพัดลมค่ะ ค่ะ และตรงนี้ถ้าใครไม่มีเตาอบสามารถใช้หม้ออบลมร้อน หรือนำไปตากแดดก็ได้ค่ะ แต่อาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยนะคะ เราก็อบอยู่ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ จากนี้เราก็จะพักให้เขาเย็นตัวลงสนิท เดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาคลุกกับน้ำตาลค่ะ จะได้หยิบทานได้ง่ายๆนะคะ สูตรนี้ก็เหมาะกับเด็กๆค่ะ ที่ทานเผ็ดไม่ได้ค่ะ สำหรับรสชาติเขาก็จะออกอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ แล้วก็เนื้อก็จะหนึบๆค่ะ ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาทำสูตรของผู้ใหญ่กันบ้างนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่น แล้วก็พริกป่นคั่วค่ะ ปริมาณทั้งหมดนี้เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆชิมก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ สูตรนี้ก็จะอร่อยแซ่บนะคะ สำหรับข้อแนะนำนะคะ ทำเสร็จแล้วควรเก็บใส่กระปุกหรือถุงค่ะ ไม่ให้โดนลม ไม่เช่นนั้นแล้วน้ำตาลอาจจะละลายได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ